สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะ วันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมารีวิว Amazing Strike Freedom Gundam กันแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่ให้ดู unboxing แล้วก็ speedbuild ไปแล้วเนี่ย ก็มาดูรีวิวกันต่อนะครับ สำหรับผมนะฮะ ตัวนี้ถือว่าสวยมากๆนะฮะ ย้ำเลยนะว่ามากๆ สวยมากกว่าที่เอ่อ Luna Gazer ที่ตัวก่อนหน้านั้นที่จากซีรีส์นี้ซะอีกนะครับ ก็เนื่องจากว่ามัน base มาจาก Strike Freedom ใช่ไหม แล้วก็ใช้เอ่อ Strike Freedom Revive เป็นต้นแบบนะฮะ ในการทำแผงขึ้นมาใหม่ ก็จะเห็นว่าที่เขาเพิ่มมาก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ที่เหมือนโล่นี่นะฮะ แล้วก็ เรียวกันด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรง เอ่อ beam cannon เนี่ยก็จะยึดติดเป็นกับ backpack ไปเลยนะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะจะยกมาติดข้างเอวได้ อ่า วันนี้เสียงจะอู้อี้นิดนึงเพราะว่า อ่า เป็นหวัดนิดหน่อย ช่วงขานะฮะทำใหม่นะฮะ ช่วงไหล่นะครับทำใหม่ แล้วก็ มี beam rifle ให้ด้วยนะฮะ ก็ ใช้ครบฮะ ดากูลทั้งแปดอัน ยกเว้นสองอันนี้ที่ติดกับเป็น backpack ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนอกจาก กลางซ้ายขวาเท่านั้นเองนะฮะ backpack ก็ทำใหม่ได้หมด สำหรับผมนะฮะ ตัวนี้ ที่ชอบเลยนะ เออ หน้าอกก็ทำใหม่นะฮะ ลืมบอก เอ่อ ตัวเขาก็ทำใหม่เช่นกันนะฮะ กระโปรงหน้าก็ทำใหม่นะฮะ ให้อารมณ์แบบ เอ่อ เหมือนของ เอ่อ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะฮะ สีเหลืองตรงนี้สวยงามนะฮะ โอเค แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะ ของเจ้า เอ่อ Strike Freedom Gundam Amazing Strike Freedom Gundam นะ แล้วก็จะมีมือนะฮะ มาให้อีกหนึ่งคู่นะฮะ ซึ่งเป็นมือแบนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับต่างๆของ Amazing Strike Freedom Gundam กันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่จุดขยับนะครับ ที่หัวก่อนเลยนะฮะ ก็ ก้มลงนะฮะ แล้วก็เงยได้นิดนึง แต่ว่านะฮะ ตรงนี้ถ้าดึงดึงดีๆนะ ดึงมันจะหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะหลวมนะ เอ่อ ถามว่ามัน คือยังไงดี คือตอนแรกผมตั้งใจที่จะดึงหัวใช่ไหม แล้วมันหลุดมาทั้งแผงตรงนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนั้น หมุนนะฮะ ได้แค่นี้ครับ เพราะว่าติด นะฮะ ตัว หัวไหล่นะฮะ หมุนได้รอบนะฮะ เพราะมันเป็นบอลใจตรงนี้นะฮะ แข็งแรงครับ สามารถถืออาวุธได้อย่างที่เห็น ก่อนหน้านี้เนี่ย สบายๆเลย นะฮะ แขนหมุนได้รอบนะฮะ ยกหัวไหล่ได้ระดับนี้นะฮะ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นติด ขยับไม่ได้นะฮะ ตัวแขนนะครับ สามารถขยับได้ชิดขนาดนี้เลยนะฮะ ข้อมือแข็งแรงครับ เป็นบอลจอยนะฮะ หมุนได้รอบนะฮะ หักซ้ายขวานะฮะ บนล่าง ประมาณนี้ ก็คือถ้าเพื่อนๆห่วงในการถืออาวุธนะครับ รับรองว่าหายห่วงครับ ตัวนี้ข้อต่อแน่นนะฮะ เอวนะฮะ หมุนได้แค่นี้นะฮะ เพราะมันจะติด ตัวเรียวกันกระโปรงด้านข้างนี้นะฮะ กระโปรงหน้านะครับ เออแล้วก็อันนี้นิดนึง มันโยกอย่างนี้ได้ นี่ แล้วก็ก้มหน้าแล้วก็เงยอย่างนี้ได้เยอะ เพราะมันเป็นบอลจอยสองสองอัน คือบอลจอยตรงนี้ แล้วก็บอลจอยตรงหน้าอกนะครับ กระโปรงด้านหน้านะฮะ ผมตัดครึ่งแล้วนะฮะ ก็ทำให้มันมีอิสระต่อกันนะฮะ ในการขยับได้นะครับผม กระโปรงหลังก็ขยับได้ขึ้นลงอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มี beam saber ให้นะครับ แต่เขาไม่ได้แถมตัวเอฟเฟกต์มาให้นะครับ ก็ต้องไปเล่นกับอาวุธชิ้นอื่นนะฮะ อย่างน้อยก็มันก็ไม่เชิงแถมครับ มันเป็นของตัวสไตล์ตัวเดิมนะฮะ ขานะครับ หมุนได้แค่นี้นะฮะ เพราะว่ามันติดด้านบนนะครับ ติดด้านบนตรงต้นขาตรงนี้ นี่ติดมากเลย แล้วก็แน่นอนขยับมากๆก็หลุด เสียบเข้าไปก่อน โอเค แล้วก็ ขานะฮะ หมุน ขยับได้อย่างนี้นะฮะ ขึ้นลงอย่างนี้ หัวเข่านะครับ มันจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ข้อต่อตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ ทำให้งอ งอขาได้แบบนี้เลยนะฮะ เตะไปด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าไม่ติดกระโปรง คือมันติดตรงหัวเข่าที่เขาทำมาใหม่นะฮะ กับกระโปรง ทำให้เวลามันต้องเตะรับกันได้ประมาณนี้นะฮะ ไปด้านข้างนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ติดเรียวกันแล้วก็ทำเรียวกันไปไว้ข้างหลังนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ขยับเรียวกันมาข้างหน้า ข้อเท้านะฮะ หมุนได้แบบนี้นะครับ ก้มลงได้ประมาณนี้นะฮะ ตรงกระบังเท้านะฮะ ก็ขยับได้ประมาณนี้นะฮะ น่องด้านหลังนะฮะ ก็จะขยับขึ้นลงได้นะฮะ อันนี้คือเปิด และอันนี้คือปิด ซึ่งแกะยากมากนะฮะ ต้องคือ คือต้องแกะด้านบนอย่างนี้นี่ แล้วมันก็จะ เด้งออกมา ถ้าแกะตรงนี้มันไม่ออก ต้องเอามือดันตรงนี้ นี่ แล้วมันจะออกอย่างนี้ โอเค นี่จุดขยับทั้งหมดของ ตัว Strike Freedom Gundam ลืมเรียก Amazing อีกแล้ว Amazing Strike Freedom Gundam โอเค สวยนะครับ เขาบอกไว้เลยว่าเฉพาะตัวเปล่าอย่างนี้เนี่ย สวยมาก ขนาดเขาเปลี่ยนแค่ไหล่นะฮะ หน้าอกเข่าแล้วก็กระโปรงหน้าแค่นั้นเองนะฮะ โครงในเป็นสีแดงเมทัลลิก สวยงาม ต่อไปเรามาดูที่ backpack ที่ทำใหม่นะฮะ โดยใช้ Dragoon ทั้งหมด หก ชิ้นนะฮะ อันนี้เขาจะยึดติดเลยนะฮะ ก็จะขยับได้ประมาณนี้ หมุนซ้ายขวาไม่ได้นะฮะ ทำได้แค่ขึ้นลงนะฮะ ขึ้นลงตามจังหวะที่เราอยากจะ ยิงไปนะฮะ หมุนซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ตัว ตัวนี้ผมเรียกว่าอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว แต่มันเป็นชิล เอ่อ มันชิลอะไรสักอย่าง ก็นะฮะ มีแกนตรงนี้นะฮะ ขยับได้นะครับ แล้วก็หมุนได้รอบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ สามารถกางออกมาได้นะครับ เอ่อ ถอดออกมานะฮะ แล้วก็ติดที่แขนนะครับ ของ Amazing Strike นะครับ ตรงนี้จะมีให้ติดอยู่นะฮะ ตรง ปลอกแขนด้านข้างนะครับ ก็จะได้ลักษณะถ้ากางแบบนี้จะเป็นเหมือนโล่นะฮะ ทำ ทำดีๆอ่ะ โอเค จะเป็นเหมือนโล่นะฮะ พอกางอย่างนี้ก็จะทำท่าเหมือนยิงอาวุธได้นะฮะ คล้ายๆกับ เอ่อ มองได้เป็นเหมือนธนูเลยเห็นไหมครับ โดยที่ติดได้ทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวานะฮะ อ่า แล้วก็ ตัวนี้ คงจะเรียกว่า binder มั้ง นะฮะ ก็ขยับหมุนได้รอบนะฮะ แล้วก็ซ้ายขวาบนล่างนะครับ แล้วก็หลุดง่ายนะฮะ โอเค สุดท้ายก็จะเป็น เอ่อ beam rifle นะครับ ก็จะติดด้วย Dragoon สองอันที่ทำมาใหม่กับแกนสีขาวตัวนี้นะฮะ ซึ่ง เอ่อ ตัว beam rifle นี่รู้สึกว่าจะเป็นเผางานมากนะฮะ เป็นสองชิ้นประกบอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัวไกปืนขยับขึ้นลงอะไรไม่ได้นะฮะ ก็คือเป็นสองชิ้นประกบอย่างนี้เลย แล้วก็ ใช้ตัวแกนตัวนี้นะฮะ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ก็จะได้เป็น ลักษณะปืนของ beam rifle ของ Amazing Strike Freedom Gundam โอเคครับ แล้วนี่ก็คือจุดขยับนะฮะ ทั้งหมดของเจ้า Amazing Strike Freedom Gundam นะฮะ วันนี้ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเสียงที่อู้อี้ไปหน่อยนะฮะ เพราะว่า เอ่อเป็นหวัดนั่นเองนะฮะ แล้วก็อาจจะรีวิวได้ไม่ครบถ้วนยังไงก็ทักท้วงมาได้ที่คอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อที่ว่าในอนาคตนะฮะ คุณจะได้ไม่พลาดนะฮะ ในคลิปต่อๆไปหรือกิจกรรมอื่นๆที่อาจจะมีขึ้นมาก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอตัวไปกินยาก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ